ยังไงบ้าง
ก็ ก็ดูก็สนุกครับสนุกมากๆแต่ก็อยากให้มองว่าก็เป็นเหมือนเดิมนี่แหละเด่นคุณก็เป็น
อ่า
เด่นคุณเหมือนเดิมนี่แหละไม่ได้ขึ้นทงขึ้นแท่นอะไรหรอกครับก็เป็นนักแสดงท่านหนึ่งเป็นคนมาร่วมกับทีมงานทำซีรีส์ท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายคนอาจจะว้าวนิดนึงเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเด่นคุณจะมาในแบบโหมดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อมันก็ไม่ใช่ตัวผมคนเดียวหรอกครับด้วยทีมด้วยทีมงานต่างๆด้วยตัวผู้จัดการเอง คนอื่นต่างๆคอยช่วยเหลือเราตลอดก็ มีคนคอยช่วยเหลือผมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็ไปค่อนข้างไปได้ดีและสำเร็จตลอดอยู่แล้วครับ
เราเรา plan ตัวเองกับการก้าวมา รับบทบาทใหม่เนี่ยนานไหมครับตัดสินใจจะทำตรงนี้นานไหม
จริงๆการตัดสินใจอ่ะไม่นานครับแต่การชอบมานานแล้วครับ
เออ
อยากจะ อยากจะเขียนบท อยากจะกำกับ อยากจะทำอะไรต่างๆสองอย่างนี้จริงๆเคยมีโอกาสได้ทำมาแล้วครับกำกับเหนื่อยมากเขียนบทก็สนุก แต่ว่าได้ลองมาทำเป็นเบื้องหลังแบบเต็มๆดูภาพรวมกับทุกๆคนผมว่ามันสนุกมากตรงที่ทีมงานของเราเก่งครับพอทีมงานเราเก่งปั๊บเราแทบจะไม่กดดันเลยเลยผมเห็นเขาคุยเขาแทบจะจัดการทุกอย่าง
อ่า
ปึ๊บปับชิบฉับชิบฉับชิบฉับตลอดเวลาอยู่แล้วอย่าง ตีหนึ่งตีสองทีมงานเขาก็ยังคุยไลน์กันอยู่เลยว่าจะต้องทำอะไรบ้าง
ทำไมเลือกมาทำซีโปรเจกต์ซีรีส์วาย
พี่วาย
บทด้วยบทด้วยครับจริงๆไม่ไม่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นซีรีส์หรือเป็นละครหรือเป็นหนังอะไรก็ตามแต่ตัวบทสนุกมาก คือตัวผู้กำกับบอกว่าเป็นเรื่องที่ดวงดาวโคจรอาจจะได้กลับมาเจอกันแต่สำหรับผมผมประทับใจเรื่องนี้ตรงที่ มันคือการละลายพฤติกรรมของตัวของตัวละครนะครับส่วนตัวผมจะประทับใจเรื่องนี้ประทับใจในเรื่องของสิ่งที่ตัว ตัวละครตัวหนึ่งบอกว่าไม่ได้แต่ตัวนี้บอกทำไมจะไม่ได้ทำได้สิเธอทำได้ ทำไมเธอทำไม่ได้เธอทำได้เธอทำได้มันเหมือนการที่ เป็น partner ที่ดีต่อกันอ่ะตอนแรกอาจจะไม่เข้าใจกันแต่ว่าผมชอบเรื่องของการละลายพฤติกรรมบางอย่างมันเป็น มันเป็นเรื่องแบบมนุษย์มนุษย์มนุษย์มากๆเลยแล้วมัน มันตอบโจทย์ความรู้สึกผมผมก็เลยรู้สึก
เราเราในฐานะนักแสดงคือเป็นนักแสดงมาก่อนพอเห็นบทเรื่องนี้แล้วเรารู้สึก
พอเรา
สนใจเลยเหรอชอบเลยเหรอ
อยากจอยเลยแหละครับ
เออ
จริงๆอยากจอยอยากแบบเฮ้ยผมรู้สึกว่าตัวตัวเอ่อตัวตัว character ตัวหนึ่ง ใช้คำว่าอะไรนะตัว main character
อ่า
ตัว main character ผมรู้สึกผมรู้สึกว่า เหมือนนิสัยเหมือนเราเลย
เอาไปแอบส่องมาแล้วด้วยเหรอเล็งแล้วว่านี่คล้ายๆเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับรู้สึกว่าเหมือนเรามากๆเลยก็คือ
เออ
ถ้าได้พูดคุยกับตัวละครตัวนี้ก็คงอยากจะเล่าให้เขาฟังว่าจริงๆเราแบบเราคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแค่แนะนำไม่ใช่นะแต่ไม่ได้ไปบอกเขาว่าต้องเป็นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
เออ เออ
แค่แนะนำเขาว่าอ๋อที่มันเป็นอย่างเงี้ย เรารู้เราเข้าใจเราเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในเรื่องนี้เราก็จะมาในบทบาทแค่ผู้จัดใช่ไหมจะไม่ได้มาเป็นเซอร์ไพรส์อะไรให้ใช่ไหม
อ่าจะมาแจมด้วยไหม
โอ้ไม่แน่เหมือนกันครับ
เอ อ
บางที ก็อยากจะจอยอย่างสมมติน้องๆเรียน acting กันก็คงต้องลงไปเรียน
เออ
acting ด้วยอย่างเงี้ย ใช่
ค่ะอย่างที่บอกว่าพอเรามาจากเอ่อโปรเจกต์ที่มันเป็นซีรีส์วายอยากถามว่าก่อนหน้านี้แล้วเราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมไหมคะเพราะมันก็จะมี way ของมันที่ต่างจากละครปกติอะไรอย่างเงี้ย
ศึกษามาค่อนข้างค่อนข้างบ่อยนะครับแบบมันเอ่อในในเรื่องของซีรีส์วายไม่ได้ไม่ได้มีรูปแบบเดียวมีหลายรูปแบบมากๆเลยมีความน่าสนใจในหลายรูปแบบแล้วก็จะมีคนดูเป็นกลุ่มในหลายรูปแบบบางคนจะชอบแบบนี้แบบนี้มันมีหลายรูปแบบมากๆเลย แต่ก็ แต่ก็มีในในส่วนที่ตัวเองชอบในรูปแบบนั้นอยู่เหมือนกัน
อย่างที่บอกว่าเด็กคุณก็จะบอกว่าเราก็ยังเป็นเราคนเดิมแหละเป็นนักแสดงเหมือนเดิมแต่ว่าหลังจากนี้หลายคนก็อาจจะต้องมีคำนำหน้าเราเป็นผู้จัดไงผู้จัดเด่นคุณตรงนี้เรา เขินเขินไหมเอาจริงๆ
จริงๆก็แล้วแต่จะเรียกนะ
เออ
หมายถึงว่า อย่างตอนเป็นนักแสดงก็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 เขาเรียกเรียกเรียกอะไรก็ได้
จากนักแสดงหนุ่มสุดหล่ออาจจะเป็นผู้จัดหน้าหล่ออะไรอย่างเงี้ย
เหรอไม่ไม่รู้ไม่รู้คน
เออ
เขาอาจจะบอกว่าเด่นคุณขึ้นท่านผู้จัดแล้ว
เรียกคน อ๋อคนคนเรียกยังไงก็ได้ครับแต่ว่าส่วนตัวก็ยังรู้สึกอยู่ว่าเราก็ ยังเป็น น้องเด่นเหมือนเดิม
เออแต่ยังก็หล่อเหมือนเดิมมันก็เป็นผู้จัดนักแสดงก็หล่อเหมือนเดิม
อ่า
ใช่โอ้ยหล่อสู้นักแสดงไม่ได้หรอก
เออ
ไม่ได้หรอกนักแสดง
แต่ในเรื่องของแผนการทำงานที่เด่นคุณยังทำทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังอยู่ใช่ไหมไม่ใช่ผันตัวไปทำเบื้องหลังแล้วอะไรเงี้ย
เออหลายคน
เออใช่ครับยังทำเบื้องหน้าอยู่แล้วก็จะมีถ่ายหนังมีอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะหลายคนก็รู้สึกว่าเราก็จะดูหายหายไปเหมือนกันนะกับงานแสดงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ล่าสุดก็กลับมารับกลับมาเล่นแล้วครับมีติดต่อมาแล้วแต่ว่าก็ happy นะส่วนตัว happy ตรงที่เรา เราได้แบบได้พักผ่อนเพราะว่าที่ผ่านมานักแสดงช่องสามเขาทำงานกันหนักมากๆเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกวันหกโมงสี่ทุ่มเนี่ย พี อาร์ กองเขาก็นั่งอยู่เขาก็รู้ดี
เออ
ว่าเราเหนื่อยกันแค่ไหนตากแดดตากลมจนได้มาพักเราได้เราได้ทำเราได้ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์เราได้เห็นมองหาสิ่งที่เราชื่นชอบอย่างอย่างได้มาอยู่จุดนี้ได้มาอยู่ได้มาทำตรงนี้ก็เออมันเป็นเป็นเวลาว่างถ้าลองย้อนภาพกลับไปถ้าผมยังเล่นละครอยู่ยังถ่ายละครอยู่ผมก็คงจะไม่ได้มานั่งทำอะไรตรงนี้ ใช่ครับแล้วก็ได้ไปทำอะไรในสิ่งที่ผมชอบหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับผมอ่าช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ประหยัด ไปในทางประหยัด
เออ
คือหลายคนอาจจะมองช่วงหลังๆนี่แต่ละช่องไม่ใช่เปิดเปิดกองละครแล้วอะไรเงี้ย
เออ
ครับ
แค่มาทำซีรีส์อะไรกันเรามีผลกระทบไหมเนี่ย
เออ เรามีผลกระทบไหมก็มันก็ต้องมีอยู่แล้วอะครับแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ไม่มันมันเหมือน เราไม่เราส่วนตัวเราไม่ได้มองให้เป็นเรื่องใหญ่พยายามมองให้เป็นแบบให้ให้ต้องผ่านมันไปให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งช่องก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นช่องสามก็ยังปล่อยให้เราแบบไปรับข้างนอกได้อย่างช่องอื่นๆอะไรเงี้ยให้เราไปได้เขาก็ มันก็ต้องเข้าใจตามสถานการณ์ด้วยใช่
ตัวโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่นี่คือเป็นโปรเจกต์ภาพยนตร์ค่ะหรือว่ายังไงที่กำลัง
ที่กำลังจะไปถ่ายใช่ไหมครับใช่ครับเป็นโปรเจกต์ภาพยนตร์ คือจริงๆ จริงๆก็อยากพูดแต่ทางค่ายเขาก็ยังไม่ให้พูดว่าเป็นของอะไรที่ไหนอะไรยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่จริงๆก็อยากจะบอกนะ
อ่าอ่า แต่กับงานละครก็คือยังยังไม่ได้มี
งานละครมีติดต่อมาแล้วครับผมเป็นภายเป็นช่วงเวลาสิ้นปีครับเป็นช่วงเวลาท้ายปี ละครจะเปิด
แสดงว่าการมาทำ part เบื้องหลังมันก็ทำ เราได้มีอะไรทำในช่วงที่เราอาจจะยังแบบไม่ได้ไปทำงานเบื้องหน้าตรงนี้เนาะมันก็ทำลดความเครียดลงไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงครับจริงเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำงานเยอะขนาดนั้นผมคงแบบ ผมคงตึงมากๆแล้วตอนนี้คงแบบกำลังดีครับแบบเออได้ว่างอันนั้นมาทำอันนี้ครับใช่
เรามองมุ่งมั่นกับการทำเบื้องหลังแบบมองไปไกลแค่ไหนยังไงคะสำหรับตัวเอง
โอ้แน่นอนครับมันก็ต้องมีเพ้อ
เอ้ยเคยยังไงเล่าให้ฟังอาการแบบ
เป็นธรรมดา จริงๆผมว่า อยากทำ อันอันดับแรกแหละก็อยากทำตรงนี้ให้ดีที่สุดเลยให้แบบ ให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เลยให้แบบ ให้น้องๆที่มาเล่นต้อง มีความสุขไปด้วยกันให้ทีมงานต้องมีความสุขไปด้วยกันเพราะมันทำงานกันเป็นทีมครับผมจะไปมองว่า อยากให้ตัวเองมีความสุขไม่ได้ผมอยากให้ทุกคนมีความสุขอยากให้ผู้ชมมีความสุข อยากให้เรื่องนี้ไปอยู่ในใจของทุกคนให้ได้ แต่ส่วนที่เพ้อไว้ก็คือแบบอยากเอาบทที่ตัวเองเคยเขียนมาทำ
เออตอนนี้
ของเราด้วยเลย
แล้วก็มาเหมือนเหมือน
มี
เรามีสต็อกอยู่เยอะ
มอง ใช่ครับเหมือนไม่ไม่เยอะแต่ว่ามองมองเหมือนว่าเป็นการมาฝึกงาน
อะไร
อ่า
มาเห็นรูปแบบทั้งหมดของการ ทำ ซีรีส์สักเรื่องหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้ทำ เอ็ม วี จริงๆก็ ลุยเดี่ยวเลยตอนนั้นแต่ว่าก็มีทีมช่วยแหละแต่แต่ตัวทีมอะให้เราเรียนรู้ให้เราลุยเดี่ยว
เออ อย่างบทที่เรามีเขียนเอาไว้เนี่ยเป็นปกติหรือเป็นธรรมะมันน่าจะเป็นปกติไหม่
เอ อ เป็น เป็นเหมือน เป็นเหมือนละครคุณธรรมแต่ยาวๆครับเป็น
เออ
ใช้คำว่าละครคุณธรรมนะเป็น
เธอมาทำเลยนั้นได้
คือคือเรา
ละครเป็น
เหรอ
มีเรามีพล็อตเรื่องไว้อยู่
เป็นละครเกี่ยวกับแบบ
ฉันเป็นประธานบริษัทอะไร
เป็นแนว critical ในแบบให้คิดนะครับ
อ่า
เออให้แง่คิด
อ่า
ใช่ให้แง่คิด
แต่เป็นใช้คำว่าละครคุณธรรมที่คนอยากดูเลยนะ
ก็เขาก็ให้แง่คิดไงครับเขาละครคุณธรรม
เออ
ใช่แต่เขาอาจจะทำสั้น
เอออ่ะ
แต่คิดอยู่ว่าอาจจะมี plan นี้อาจจะทำต่อจากเรื่องโปรเจกต์นี้เหรอหรือยังไง
ใช่มันมีแบบมันมีความใฝ่ฝันของเราที่แบบเราอยากทำมานาน
อย่างตอนนี้เท่ากับว่าพอเราได้มาทำงานเป็นผู้จัดคนก็จะบอกคนเราก็เป็นการให้โอกาสเด็กๆก็เหมือนเป็นขวัญดานคนหนึ่งเหมือนกันนะ
อืม
เออ
ให้โอกาสเด็กๆไหมเหรอผมว่าเด็กๆมาให้โอกาสผมมากกว่า
อืม
ต้องขอบคุณเด็กๆแบบสละเวลามาอะไรเงี้ยที่อุตส่าห์สละเวลามาแคสให้เรา เออต้องขอบคุณมากแล้วก็แบบที่ให้เกียรติมาแคสแล้วก็
แต่อีกแรงหนึ่งเขาก็จะฝากความหวังไว้ที่เรา
ที่เราด้วย
เออไว้ที่ผู้จัด
โอ้จริงๆอย่างสมมติซีรีส์เรื่องหนึ่งแบบ ดังแมสอะไรขึ้นมา ส่วนใหญ่ก็มาจากตัวนักแสดงนี่แหละคนมาชอบอะไรเงี้ยชื่นชอบเพราะฉะนั้นเราต่างหากที่ต้องฝากไว้แต่เราก็ไม่ได้ไปกดดันเขาหรอก เราแค่จะแบบ spoil เขานิดนึง
ตอนนี้อาจจะเป็นพี่ของน้องๆหรือเป็นพ่อของน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นได้เลยครับเป็นทุกอย่างได้ของน้องๆแล้วแต่น้องๆจะยินดีใช่ อย่างน้องๆช่องสามทุกวันนี้ก็แทบจะแบบเล่นผมเป็นเพื่อนแล้ว
จริงๆก็เป็นรุ่นพี่แล้วนะจริงๆแต่ในนี้
ใช่ใช่ครับใช่น้องๆมาเล่นที่บ้านบ่อย
เออ
น้องๆเข้ามาเล่นมากวนบ่อยบางคนแทบจะไม่เรียกพี่อยู่แล้ว
อ๋อเหมือนว่าพวกช่วยเหมือนจะไม่เคารพเราแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> รอเลย ใช่ครับใช่
มีไหมมีปรึกษาแบบพี่ แบบอะไรอย่างเงี้ยไหมที่แบบเขาเคยแบบ
เออ
เคยมีประสบการณ์ในการทำงานเป็นเบื้องหลังมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ดูแลน้องๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่เอหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆก็มีครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปนั่ง สอนอะไรน้อง <laughs> อะไรแบบแบบอย่างนั้นเราไม่ได้ไปนั่งบอกอะไรน้องคือแบบเราแค่ชอบเราแค่ชอบเห็นน้องๆที่เข้าวงการมาใหม่ๆพวกน้องๆที่บ้านหลายคนถ้าติดตามผมก็จะรู้ดีว่าผมแบบน้องๆเยอะมากแต่บางคนก็ไม่ได้แบบ เอ่อเราก็ไม่ได้แบบไปถ่าย ถ่ายลง story อะไรเราเพราะว่าเราก็ให้ให้เกียรติน้องด้วย
อันนี้พูดถึงใครหรือเปล่า
อะไรฮะ
อันนี้เป็นท่านถึงพี่ใครหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
ถ่าย story อย่างงี้
ไม่เพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเราเราเราให้เกียรติน้องครับแบบน้องอุตส่าห์มาหามาเล่นด้วยอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากจะแบบเกรงใจรบกวนน้องอะไรเงี้ยใช่เราก็แค่จะบอกว่าเออเราไม่ได้ถ่ายน้องอะไร
อ่ะ อ๋อ
แล้วอย่างการเป็นผู้จัดคุณคุณมีปรึกษารุ่นพี่หรือใครที่เป็นผู้จัดเป็นพิเศษไหมคะว่าเออ
เออ เอออย่างพี่เอเคยเป็นผู้จัดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมยังไม่มีโอกาสได้ปรึกษาใครครับแต่ว่า ผมก็จะมักจะเอ่อเคารพ เคารพแนวคิดของผู้คนในทีมมากกว่าครับ
อ่า
เพราะว่าแต่ละท่านที่อยู่ในตรงนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดา ดูสิมาจัดงานแคสยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ก็แสดงว่าแต่ละคนก็ต้องเจ๋งมากๆเลย
เออ
ใช่
โอเคนะ
โอเค
โอเคขอบคุณนะคร
ครับ ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ
ฝากตัวไหมคะผู้จัดหน้าใหม่
เออฟังไหมครับ
เฮ้ย ฝากตัว
เออ
หนูจะเล่นเหรอ
ฝากเร็ว
นี่แคสก่อนสิ
เออ
ฮะเอาให้ผมฝากเหรอ
ฝากหน่อยเลย
เออ
เออในฐานะผู้จัด
เออให้ฝากฝาก
อ๋อ
ของเรา
ซีรีส์ใน
ฝาก
เนี่ย
ฐานะผู้จัด
ซีรีส์นี่สิเออ
อ๋อโอเคครับก็
ในฐานะผู้จัด
ฝากด้วยครับ ดวงดาวในเวหาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมทางพวกเรานะครับก็จะทำหน้าที่ให้ให้เต็มที่ที่สุดให้ทุกคนได้ดูซีรีส์เรื่องนี้อย่างดีที่สุดแล้วก็หวังว่า อ่าผู้คนที่ติดตามเรื่องนี้จะมีความสุขและมีรอยยิ้มให้กับซีรีส์เรื่องนี้ครับดวงดาวในเวหาครับ
ผู้จัดหล่อบอก
นะ
ก็ต้องมีท่านี้
ต่อด้วย เอ้ย
ไม่เล่นเองนะครับผมเป็น
ไม่แน่สิ
ไม่แน
เออไม่แน่
่
เออ
ไม่แน่อาจจะไปผุดโผล่เล็กๆน้อยๆแอบดู
อี พีพิเศษอี พี พิเศษ
อ่ะเด่น
อี พีศูนย์
ใช่
ขอกล้องนี้นะคะมาโอเคหนึ่งสองสาม
ครับ
ขอเริ่ม โอเคหนึ่ง
พิเศษ นี่แหละ